English by Teacher Gade ภาษาอังกฤษเรื่องง่ายๆค่ะ
Hello everyone, welcome to English You Can. สวัสดีนักเรียนชั้นป .6 ทุกคนนะคะ พบกับ Kru Gade อีกครั้งนะคะ ในรายวิชาภาษาอังกฤษพื้นฐานค่ะ ซึ่งครั้งนี้นะคะก็เป็นสัปดาห์ที่ 3 แล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะ Kru Gade จะพาไปเรียนเรื่องอะไร นักเรียนพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว let's go ไปดูพร้อมกันเลยค่ะ ค่ะวันนี้นะคะครูจะพานักเรียนนะคะ ไปเรียนใน Unit 4 ค่ะ Let's go camping. Topic ของเราในวันนี้ก็คือ Did you remember to bring? เอ คุณเอาอันนั้นมาหรือเปล่านะคะ Did you remember to bring นะคะ เป็นการพูดทบทวนนะคะว่านำสิ่งนั้นมาหรือไม่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่า เอ๊ะแล้วมันเกี่ยวข้องอะไรในเรื่องนี้นะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เรามาทบทวน vocabulary นะคะ ที่เกี่ยวกับบทนี้กันเลยนะคะ โอเค คำแรกค่ะเด็กๆ Everybody spell together สะกดไปพร้อมๆกันนะคะ T O R C H torch torch แปลว่าอะไรคะ แปลว่าคบเพลิงนะคะ หรือว่าไฟฉายนั่นเองค่ะเด็กๆคำที่สองค่ะ T E N T tent tent แปลว่าเต็นท์นะคะ หรือว่าอุปกรณ์ในการนอนนะ ในช่วงของการเดินป่าหรือพักแรมนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ F I R S T A I D K I T first aid kit first aid kit ก็คืออะไรคะ first aid kit ก็คืออุปกรณ์ปฐมพยาบาลนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ I N S E C T R E P E L L E N T insect repellent insect repellent ก็คืออะไรคะเด็กๆยากำจัดแมลงนะคะ ต่อไปค่ะ S L E E P I N G B A G sleeping bag sleeping bag ก็คือถุงนอนนั่นเองค่ะ โอเค ต่อไปนะคะ นักเรียนดูภาพเลยค่ะ นักเรียนคิดว่าน่าจะเกี่ยวกับอะไรคะเกี่ยวกับเครื่องแบบเครื่องแต่งกายใช่ไหมคะ ชุดเสื้อผ้า โอเค เรามา spell พร้อมกันค่ะ คำนี้ W A R M C L O T H E S warm clothes warm clothes ก็คืออะไรคะก็คือเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายนะคะ ที่ให้ร่างกายอบอุ่นนะคะ โอเค ต่อไปค่ะ hiking boots hiking boots hiking boots ก็คือรองเท้าที่ใช้สำหรับการเดินป่านั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ camera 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 คำนี้นะคะ แปลว่า กล้องถ่ายรูปนั่นเองค่ะ โอเค เมื่อเราทบทวนคำศัพท์ไปเรียบร้อยนะคะ วันนี้ครูก็มีโครงสร้างนะคะ ที่จะใช้ถามนะคะว่า เวลาที่เราไปถึงที่นั่นนะคะ นักเรียนอาจจะมีคำถามว่าคุณนำสิ่งนั้นมาไหมนำสิ่งนี้มาไหม เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าโครงสร้างคืออะไร นักเรียนดูบนหน้าจอของครูนะคะ นี่เลยค่ะ เดี๋ยวเราอ่านไปพร้อมๆกันนะคะ อ่านว่า Did you remember to bring จุดๆๆตรงจุดๆๆนี้นะคะ ก็คือให้ใส่คำศัพท์นะคะ ที่เกี่ยวกับสิ่งของนั้นๆ ที่ต้องการถามนั่นเองค่ะตัวอย่างนะคะ Did you remember to bring torch? Did you remember to bring a torch? นะคะ เอ๊ะคุณได้นำไฟฉายมาหรือเปล่า แบบนี้เป็นต้นนะคะเดี๋ยวเรามาดูเลยถ้าเราถามแบบนี้เราจะสามารถตอบได้อย่างไรบ้าง โอเคค่ะ เดี๋ยวเราลองถามกันดูนะคะ Did you remember to bring a camera? Did you remember to bring a camera? โอเคค่ะ ถ้าเราตอบ ฉันเอามาค่ะ นักเรียนดูอันที่หนึ่งนะคะ อันที่หนึ่งเขาบอกว่า Yes, I did. ใช่ ฉันเอามา อันที่สองค่ะ Oh no, I forget it. Oh no, I forget it นะคะ เป็นการบอกว่าลืม ฉันลืมเอามานะคะ ตอบได้สองแบบก็คือ yes กับ oh no, I forget it นะคะเด็กๆเมื่อเราทบทวนนะคะคำศัพท์ที่เกี่ยวกับthings ในการแคมปิ้งแล้วนะคะ ต่อมาเรามาทำ exercise นะคะ ใบงานประจำสัปดาห์นี้กันเลยค่ะ เริ่มด้วยใบงานที่3/1ค่ะเด็กๆ โจทย์บอกว่า complete the word นะคะ complete the word ก็คือเติมคำให้สมบูรณ์นะคะ เดี๋ยวเรามาดูในใบงานของเราเลยนะคะว่ามีอะไรบ้างนักเรียนมองไปที่ด้านบนนะคะ นักเรียนจะเห็นกรอบสี่เหลี่ยมใช่ไหมคะตรงนี้นะคะก็คือ word นะคะ หรือคำศัพท์นั่นเองซึ่งมีมาให้ทั้งหมดกี่คำคะมีทั้งหมด 8 คำใช่ไหมคะ วิธีการก็คือให้เอาคำศัพท์นะคะ ที่อยู่ใน box นะคะ ในกล่องตรงนี้ เอาลงไปเติมใต้ภาพด้านล่างนะคะ ซึ่งมีด้วยกันทั้งหมด 8 ข้อพอดีเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มทำเป็นตัวอย่างสักหนึ่งข้อนะคะ เริ่มที่ข้อที่ 1 ค่ะ โอเค ข้อที่ 1 นักเรียนจะเห็นว่าเป็นภาพรองเท้ามันคือคำศัพท์ว่าอะไรคะเด็กๆรองเท้า มันก็คือคำว่า hiking boots hiking boots Spell ค่ะ hiking boots hiking boots ก็คือรองเท้าสำหรับเดินป่านั่นเองค่ะ ถูกต้องค่ะ ข้อ 2 ค่ะ ดูรูปเลย แล้วก็ตอบค่ะ ข้อ 3 4 5 6 ไปจนถึงข้อ 8 ทำเหมือนกันเลยค่ะ เอาคำศัพท์ลงมาเติมแค่นั้นค่ะ ต่อไปค่ะ เราไปทำใบงานที่3/2กันค่ะ 3/2 โจทย์บอกว่า complete the sentence นะคะ จงเติมโครงสร้างประโยคต่อไปนี้ให้สมบูรณ์นักเรียนจะเห็นว่าด้านบนนะคะ เป็นรูปของคำถาม ซึ่งเป็นคำถามที่คุณครูได้พานักเรียนฝึกไปเมื่อกี้นี้นะคะ ก็คือการถามด้วย Did you remember เป็นการถามว่าได้เอาสิ่งนั้นสิ่งนี้มาด้วยหรือไม่นะคะนักเรียนดูที่รูปภาพนะคะ ในแต่ละข้อ ถ้าเกิดรูปใดนะคะ มีขีดตรงนี้ก็แสดงว่าไม่ได้เอามานะคะ รูปนี้นะคะก็คือไม่ได้เอามาแต่ถ้าเป็นรูปแบบนี้ก็คือเอามาด้วยนำมาด้วยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปลองทำข้อที่ 1 ค่ะ Did you remember to bring ภาพนี้ค่ะก็คือภาพของอะไรคะเด็กๆ What is this pictures คืออะไรคะมันก็คือ camera camera เติม a ด้วยเนาะเพราะมีแค่อันเดียว Did you remember to bring a camera? โอเค ใส่คำศัพท์ลงไปเลยค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะ ไปดูคำตอบค่ะ เขาถามว่าได้นำเนี่ย camera เนี่ยมาด้วยหรือเปล่า ถ้านำมาก็ตอบ yes ถ้าไม่ได้นำมาตอบอะไร นี่ไง เขามีขีดค่าตรงนี้แสดงว่าเขาไม่ได้เอามาใช่ไหมคะ ก็ต้องตอบ oh no oh no อะไรต่อคะ I forget it เขียนคำตอบลงไปเลยค่ะ I forget it โอเค เมื่อเสร็จแล้วก็อย่าลืมจุด full stop ด้วยนะคะ Oh no I forget it โอเคค่ะ ข้อ 2 ค่ะ เขาถามว่า Did you remember to bring ภาพนี้คือภาพของอะไรคะ ใส่คำศัพท์ลงไปเลยตรงนี้ค่ะ แล้วก็ตอบว่า yes หรือ no นะคะ ข้อ 3 ค่ะ เป็นภาพของอันนี้ มันคือภาพอะไร ใส่คำศัพท์ลงไป แล้วก็ตอบ yes หรือ no ข้อที่ 4 ค่ะ เป็นภาพนี้ค่ะคำศัพท์ใส่ลงไป แล้วก็ตอบ yes หรือ no และข้อสุดท้ายก็เหมือนกันค่ะ ใส่คำศัพท์แล้วก็ตอบว่า yes หรือ no แค่นั้นเอง ง่ายไหมคะเด็กๆ เป็นไงกันบ้างคะ วันนี้เราได้เรียนเรื่องอะไรคะเด็กๆเราได้พูดถึงคำศัพท์นะคะ ที่เกี่ยวกับ things สิ่งของนะคะ เมื่อเราlet's go camping หรือว่าเข้าไปในป่านั่นเองใช่ไหมคะ ก็มีคำศัพท์ที่เกี่ยวกับสิ่งของมากมายเลยไม่ว่าจะเป็นอะไรคะ insect repellent อะไรอีก first อะไรคะ first aid kit first aid kit ก็คืออุปกรณ์ประถมพยาบาล ไฟฉายค่ะ torch แบบนี้เป็นต้นแล้วก็มีโครงสร้างประโยคว่าอะไรคะ โครงสร้างก็คือ Did you remember to bring เป็นการถามว่าได้นำสิ่งนั้นสิ่งนี้มาหรือไม่ โอเคค่ะ ครูก็หวังว่านักเรียนนะคะ จะได้ทบทวนคำศัพท์ โครงสร้างนะคะ และเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ see you later ค่ะ บ๊ายบาย